สวัสดีครับพบกับหำสุยนะครับผมมื้อนี้ อันซีมาเล่าประสบการณ์ สู่ฟังนะครับ จากอันรถเฮาห้างนะครับผม ประสบการณ์ผ่านมานะครับต้นช่วงต้นฤดูกาลนะ อัน คือคือแบบว่า รถนะครับ บักแดงพารวยผม มันอัน มันห้างนะครับหมออันสายหมอน้ำนะมันหัว ขี่ ขี่ขึ้นขี่ขึ้นโน้นนะครับขี่ขึ้นหมอ พอขี่ขึ้นหมอแล้วปุ๊บบาดนี้มันควนตุ่มขึ้นมาเลย แม่งบาดนี้วะ อยู่กลางบ้านฝรั่งพร้อมนี่ครับ เราก็เลยแบบอ้าวเฮ็ดจังไดเนาะเฮามาแล้วสั้นก็เลยคุยกับทีมงานนะ นี่ครับทีมงานเพื่อนคุยกันว่าเอ้ยเฮาเอาถอยเขานี่ละสั้นถ้าว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านห้างสินะ คุยกันนะครับเราวันนี้พอคุยกันปุ๊บ โทรหาสร้างสร้างก็เลยบอกเดี๋ยวผมออกไปครับส่งกันสร้างกันเลยที่มา ผมก็เลยนั่งรอกันอยู่สักพักหนึ่ง มี ฝรั่งมาหมาเว้ย สองตายายนะครับผม มาฮอดปุ๊บ จอดรถผมก็ ผมเป็นโซเฟอร์ก็เฝ้าลงไปรถก็ พอลงไปปุ๊บลงก็เลยบอก นี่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 รถผมมันห้างอยู่ ใจเย็นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิออกไป นะครับเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยแบบ ที่พวกผมที่ออกไปดอกเพราะว่าไปไปอยู่บ้านขาเจ้านะครับเราตกใจด้วยความตกใจของ คนไทยเรา speak อังกฤษบ่เป็นนะ แล้วก็เลยพยายามเออรถห้างรถห้างสินะครับเฮ็ดเราก็เลยแบบ เขาก็ว่าอังกฤษบ่ได้บัดนี้เขาก็เป็นทางผู้เว่าภาษาสวีเดนนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีอายุหลายแล้ว เขาก็ที่พยายามบอกว่าเออ นี่เป็นบ้านลูกชายของสัน เดี๋ยวสันสิบอกลูกชายฉันมาหา แล้วรู้จักบ่ครับทีมงานเฮ็ดจังได <laughs> ทีมงานปรึกษากัน ซียูอย่างเดียวนะครับ
คือสิเรียนอย่างเดียวที่เห็นฝรั่ง
สีแลน เห็นเห็นยานสีแลนครับซียูรถอย่างเดียวนะ เฮ้ยเดี๋ยวว่ามียังยังเดี๋ยวสันยูออกไปจากบ้านคุณให้อย่างวันนี้นะครับ คนไทยก็เลยนึกว่าเขามาให้นะครับ แล้วพี่บ่ต้องไปบ่ต้องไปดูให้ลูกชายสันมาเฮ็ดให้อันนี้ก็บ่รู้เรื่องแล้ว เขาก็ที่ ทำนองนี่นะครับว่าเป็นบ้านลูกชายเพื่อนหลังนั่นน่ะ <laughs> ไอ้ไทยก็สิอยู่อย่างเดียว รู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยู่เดี๋ยวยู่เดี๋ยวยู่ไปเขาก็บ่ให้ไปไปเด็กก็ญาตินะครับ ความย่าน สิยู่ <laughs> โอ้ผมก็ คิดอยากหัวอยู่นะครับเล่านี่พอ เขามีทีมงานเนาะคนไม่เนาะครับ ที่สง่าคนมาจากเชียงใหม่ ตอนบนเหตุมันก็บ่ยอมลงรถเด้ มันก็นั่งอยู่ของรถเซ้ยแล้วพวกคนที่ลงมาปุ๊บก็พวกผมก็สิยู่อย่างเดียว แล้วเจ้าของอันบอกอังกฤษได้อีกใช่ไหมครับเราแล้วก็ยอมบอกใช่ไหม ซิโยโยโยอย่างเดียวกันเราอันก็เลยลงไปเว่า นะครับเพิ่นเลยไปเอ้า โอ้ speak English ได้นี่วะ ก็เลยรู้จักกับไมเคิลนะครับ เจ้าของบ้านหลังนั่นแหละ ท่านก็เลยท่านก็เลยสอบมันก็เลยแปลฟังว่าโอ้มันเป็นจังสั้นจังซี่อย่างนี้นะครับแล้วก็เลยโอ้ คิดภาพออกมาแล้วอยากหัวนะครับมื้อนี้ก็คือกันนะครับมื้อนี้เนี่ย จากว่าไม่ยุป้าเนี่ย เขาจอดรถปุ๊บ
ที่นี่เป็นตัวเลยนะ
เนี่ยมันมันยุ่งเทิงเนี่ยมันยุ่งเทิงกับสอบมายุ่งจุด พอ พอเขาจะรู้ผมเสือกตับออกไม่ยุ่งข้างทางนะครับ แม่งมันจอดรถลง เอาไม้มาสักปุ๊บเราเหลียวเบื้องเฮาเลยแบบขึงขังขนาดทางนี้ก็พี่งา พี่งา เซ้ยตักบอกไม่ยุคางเฮาน่ะ โอ้ ผมก็ตกใจแล้วว่าเมียงเอ้ยมาไล่กูหนีที่ล่าพ่อวะ พอมาฮะแล้วนี่พี่งาก็เลยผมก็กดจากโทรศัพท์เลยกดโทรฮัลโหลอะไรสั้นผมก็บอกว่าเอ้าฝรั่งมามาบอกแม่เอ้าอยู่ไหนสั้นผมก็อยู่ข้างๆนี่แหละเอ้าเอิ้นคือบ่ปากวะ โอ้ปวดหัวทีมงานเลย พอมาออกไอ้ว่าซะแล้วเขารักที่ไหนเขาว่าได้มานเกี่ยวกับพี่ผมจักไม่นะครับ คุณเขาไปสำรวจอันที่คนไทยมาปลูก <laughs> ต้นไม้ โอ้ แต่ละเรื่องนะครับ นี่ครับเหตุผลของการ speak อังกฤษว่าเปลี่ยน เห็นฝรั่งซีเรียนอย่างเดียวนะครับ เป็นแค่นายพรานผมนี่ตัวดีเลยนี่
จะเรียกปวดหัว
ส่วนตะมูนี่
จะเรียกปวดหัวเว้นวันเลย
ปวดหัวว่าเว้นวันเลยแต่ละมือเนี่ย โอ้เงือดไหลทีมงานนะครับผม ประสบการณ์ใหม่ๆแต่ละปีนะครับ แต่ปีนี้ดีเนี่ยมีพี่สง่านะครับ มาจากเชียงใหม่เพิ่นเว่าอังกฤษได้ ก็เลยได้ดีพลอยตามไปนำนะครับ ปีนี้นะ ปีที่แล้วนะโอ้ยเกือบตายนะครับ ปีนี้มาโอ้หัวขวัญตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนะ <laughs> ประสบการณ์ใหม่ๆ เออ เหนื่อยใจนะทีมงานนะครับผม ไปครับขออนุญาตถอยสอบกันเด้อเมื่อนี้มาเบิ่งกันว่าที่ได้หลายเป็นไดนะครับ มาเว่าอันประสบการณ์ตั้งแต่พุ่นนี้ต้นอันเดือนนี้ผมว่าซีเว่าสู่ฟังหลายแฮะแล้วผมก็เลยคิด อยากหัวอยู่มื่อนี้มาเห็นอีกแล้วผมก็เลยแค่คิดอยากหัวไปไงนะครับ คิดอยากหัวอันล่ามผมนี่ละล่ามเปียผมนี่ละเอื้อนจังเด็กก็บ่ปากว่าไหนแล้วคิดเจ็บมาอยู่ค้างมันก็เลย มันก็เลยโอ้ตายตายตายวะ หัวขวัญกันอีกอยู่ครับมื่อนี้ เราทำให้เบิ่งอีกครับว่าที่เจอเหตุการณ์อะไรอีกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอถอยไม่ก่อนนะ ดูนะครับนี่นะครับ หน้าตาพี่สง่านะครับ ตัวที่ทำให้เราอันตรายที่สุดนะครับ ตอนนี้เจอฝรั่ง นี่นะครับ อืม รอแต่โซเฟอร์หนีย่างเดียวเนี่ยนี่นะครับที่ที่ได้นะครับผมวันนี้
โอ้ยสอบหน่อยๆนี่ก็ทากันแท้ โอ้บ่ลืมว่าลืมลืมลืม
นี่นะครับผม
เดี๋ยวเด้อ
ทีมงานเขานะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ
ล่างเกียร์ข้างออกก่อน มึงหายากกูเลย น้ำน้ำ
ตอนนี้อัน นายพรานหากับเกี้ยมบ่
เห็นไหม
หากับเกี้ยมบ่
กูมึงหายากไปเฮ็ดกลางวันไข่ได้เหมือนกันวะ
โอ
โอ้บ่หมาดเลย
้ เดี๋ยวผมกำลังจะกลับบ้านนะครับเป็นเวลาค่ำแล้วไปครับปรุ่นเบิ้งกิโลกัน
ตายที่ไหล
ไปที่ไหนกิโลนะครับ
เห็นไหม อย่าว่าลุงเขาลุง รุ่นเหลืออีก ขวดนึงอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวอีกขอดนึงอยู่ข้างล่าง
อีกขวดนึงก็จะ น้องใจเย็น
ใจเย็นเนี้ย
ไปล่างเกียร์ข้างเขาก่อน โตยังเจ้
โอ้ผู้ใดบ่ปิดไฟบ่
เอาฝาครอบไว้ซื้อบล็อก
มนเขาได้บ่เนี่ย
เป็นเรือบ่ กินแล้ว ไอ้ดอกเขาเห็นนี่แต่มันบ่ได้ไทยของมันเยอะ
เออเบิ่งครับเพื่อนอย่างที่เพื่อนอย่างที่จุตับเพิ่นตัวนะครับ
เมียนบ่วุกดไตกันหมด
ไปครับไปเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปบ้านเขาเออแฮนแบบนั้นเลยแฮนแฮนตัวนึงเลย เรารุ่นราคาเรารุ่นราคาเรารุ่นราคา รุ่นราคานะอู้ตอนนี้ยุงยุงแบกครับเบิ้ง เบิ้งทีมนี่ออกมาครับอีพอยังไงค่อย อุ้ยบ่เก่ง บ่เก่งบ่เก่งใจ บ่เก่งใจจากเม็ดนะครับเดี๋ยวรอรุ่นราคารอรุ่นราคา
ป้าบักแดงนะฮะกูอยู่บักแดงเก็บมาขาย
รอรุ่นราคาครับเยี่ยม
เอาลงลงไว้ที่เดิม เขาบอกละเอียดกันมันจะมาอีกเปลี่ยนนามสกุลเมียได้มันดอกใส่นามสกุลเมียวะ โอ้ยว่า
เราฟังเราฟัง
ว่าดอกไหลดอกปีนานี่คิดว่ามันติดอยู่
เก้าสิบหก เด็กเก้าสิบหกนะครับผม โอ้ยน้ำตาจะไหลไปครับไป